One Day Trip กินตัวแตกจัดร้านเด็ดทั่วอยุธยาตามมากินกันได้เลย
มันดีมาก
อร่อย
นี่คือหนึ่งกรรเชียง โอ้โห
โอ้ยสวรรค์น่ะใครไหวไปก่อนเลย
โอ้โห ทำหน้าทำตา
ดูหมูที่ให้มา
อร่อย
กรุงเทพไม่มีนะจ๊ะใครอยากกินต้องมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ
เย้ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเป็น one day trip ที่เราสองคนเนี่ยจะพาทุกคนไปตะลุยหาร้านเด็ดร้านดังนะคะ กินกันให้หนำใจนะที่อยุธยาค่ะ
ที่ไหน บอกเลยว่ามีแต่ร้านเด็ดร้านดังที่ทุกคนจะต้องปักหมุดไว้เลยนะ ว่าแบบเฮ้ยอยุธยามีที่ไหนกันบ้าง
โอเค งั้นตอนนี้คือพร้อมมากนะคะ รถตู้พร้อมแล้วหนึ่งเราก็พร้อมแล้วสองเพราะว่าหิวมาก ไปงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ไป
ไม่มีแรงแล้วหนึ่งยังไม่กินข้าว
สวัสดีค่ะพี่เลิศค่ะ
ได้ครับ Go.
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านแรกกันแล้วนะคะ นั่นก็คือร้านหมูสะเต๊ะเฮียแกะนะคะตำนานของอยุธยาเลยก็ว่าได้ เขาเปิดมานานถึง 100 ปีเลยตั้งแต่
โอ้โห
2 ไม้ 1 สลึง จนทุกวันนี้ไม้ละ 7 บาท
ฉันเห็นภาพก็คือแบบกำลังหาบ
ใช่
แล้วตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้นะคะ เป็นหมูสะเต๊ะที่เขาหมักมานุ่มมาก อุ้ยเนี่ยมันมีความเป็นแบบแยกมันแยกเนื้อ
ทุกคนอาจจะเคยชินกับการกินหมูสะเต๊ะใช่ไหมแต่ที่นี่เขามีตับแล้วก็มีไส้ที่หลายคนบอกว่าเด็ดดวงมาก
นี่ ให้ดูตัวไส้ก่อนว่าแบบเขาแทรกมันหมูมาด้วย
เสิร์ฟมาพร้อมกับขนมปังค่ะ
อันนี้นะเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านนะ ถ้าใครได้ลองชิมเนี่ยจะรู้เลยว่าแบบเฮ้ยมาจากร้านนี
แน่นอนมาเริ่มเลยมันเท
้ นี่อันนี้มีมันแบบมันแทรก
โอ้ข้นมาก
อุ้ยน้ำจิ้มเขาจะทำมาแบบไม่ได้ละเอียดมากนะ ให้มีแบบ texture
เป็นไงใช่ไหม
หมูนุ่มมาก มันมีรสชาติแบบหวานๆ แต่ความนุ่มนี่คือแบบยืนหนึ่งจริง
กินหนึ่งไปบ้างไปบ้างน้องมาแล้วครับน้องเฟิร์นครับ หมูนุ่มมากอ่ะ
ส่วนน้ำจิ้มเขาคือแบบมีรสชาติเผ็ดอ่อน
เค็มๆเผ็ดๆหวานๆ
ๆ หอมกลิ่นถั่ว มันดีมาก
ลองไส้เดี๋ยวโหทุกคน
เขาดูย่างมาแบบพอดีเลยเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตกับการกินไส้สเต๊ะ
จะเห็นแบบเอ้ยมีตับมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้มีไส้ หนึบ
เหมือนเขาย่างกำลังดีมันยังมีความฉ่ำๆอยู่อะแล้วใดๆคือไส้หอมมากมันกรุบมันกรอบคือแบบไม่มีกลิ่นเลยอะ
นี่จิ้มอาจารย์บ้าง เปรี้ยวหวานเฮ้ยอยากกินผักแล้วรู้สึกสุขภาพดี
สุขภาพดีจริงส่วนนี้นั่งกินไส้อยู่ที่กินมามันหอมกลิ่นเตาถ่านมากๆแล้วเหมือนเขาแบบเลือกเคลือบซอสอะไรมาสักอย่างมันมีรสชาติแบบหวานๆนี่คือกินแบบไม่จิ้มยังอร่อยเลยอ่ะ
อันนี้คือเหมือนเขาทาแบบน้ำกะทิมาแล้วกลิ่นมันค่อนข้างแบบหอมเลย
เขานำสีมานะ
อุ้ยต้องเติมอีกไม้
ทุกคนอยากจะบอกว่าคือชอบที่นี่อย่างตรงที่ว่าหมูนุ่มแล้วตัวน้ำจิ้มอ่ะเข้มข้น
แต่ว่าที่ชอบที่ไม่เหมือนที่อื่นคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไร
เขาเสียบมันมาเป็นชิ้นให้เลยไม่ได้แบบว่าเฮ้ยสอดแทรกอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบให้เห็นชัดๆว่าเออมันนะประทับใจไหมไส้อ่อน
ไส้อ่อนเนาะ ประทับใจไหมล่ะคือจะเหมาหมดคนเดียวแล้วทุกคนค่ะรีบเคลียร์ทีมงานเนี่ยคือน้ำลายไหลกันแล้วนะ ไปเดี๋ยวรีบเคลียร์แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านที่2นะคะ
ไปจ้า
เรากำลังไปร้านที่2กันนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้า
เล็ก
ป้าเล็กพี่เลิศค่ะอันนี้ไกลไหมคะกว่าจะถึง
ก็ไม่ไกลครับใช้เวลาไม่น่าเกิน10 นาที
ไอ้อย่างนี้ขับรถทุกวันเลยไหมคะ
เกือบทุกวันนะครับไปทั่วไทยหมดแล้วแต่ใครเรียกใช้ไปไหนอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อใกล้สุดที่ไหนคะพี่เลิศ
ทางเหนือก็ไปทางเชียงใหม่เชียงรายเรื่อยๆเปื่อย
อย่างนี้ก็ใช้รถหนักเลยสิคะพี่
ก็ถือว่าใช้งานหนักอะครับ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงวันนี้หนูมีอะไรดีๆมาแนะนำพี่เลิศเดี๋ยวให้แวะเติมน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวบอก
โอเคไปเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนนะคะทุกคน
นี่เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันนะคะ
เติมน้ำมันอะไรดีจ๊ะ
ค่ะดีเซลพรีเมียมค่ะตัวที่เป็น Caltex Power Diesel Techron D เต็มถังไปเลยค่ะพี่
Power ดีเซลเต็มถังนะคะได้ค่ะ
เต็มถังไปเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะจะช่วยทำความสะอาดหัวฉีดเครื่องยนต์นะคะทำให้เครื่องยนต์สะอาดนะคะเต็มที่เต็มกำลังเต็มสมรรถนะเอาไปเลย10เท่านั้นยังไม่พอนะคะยังวิ่งได้ไกลกว่า
อืม
6.31% นะคะรู้สึกเหมือนเครื่องยนต์เนี่ยใหม่ทุกครั้งที่เติมเลย
โอ้โห และที่เราเลือกใช้น้ำมันดีเซลพรีเมียมนะคะทุกคนบอกว่ามันจะมีผลต่อระยะยาวมากเครื่องแรงขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นวิ่งได้ไกลขึ้นและที่สำคัญคือคุ้มค่ามากประหยัดด้วย
ประหยัดด้วยเนี่ยตอนนี้คือพี่เลิศแอบฟังอยู่เขาก็แบบว่าครั้งหน้าพี่เติมอันนี้แน่นอน
ใช่เครื่องแรงไม่พอประหยัดด้วยนะคะพี่เลิศ
อ่ะงั้นไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยไหม
ร้านต่อไปรอเราอยู่แล้ว
ไปค่ะ มาหาร้านที่2นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กที่คนเยอะมาก
และที่สำคัญคือเขาอะขายตั้งแต่แบบพายเรือขายอะตอนนี้ส่งต่อมา3รุ่นแล้ว
ถ้วยละ20 บาทมีราคาเดียวสามารถเลือกได้เลยเส้นเล็กบะหมี่เส้นใหญ่วุ้นเส้นู
ใช่ เนื้อหม
มีหมดนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นแบบว่าพวกแคบหมูกากหมูนะอันนี้เราสั่งมาอย่างละ2นะห่อละ20ในเรื่องของน้ำซุปเขาค่อนข้างแบบจะอร่อยแบบเข้มข้นเลยนะมีแบบต้มยำแล้วก็มีแบบก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีนะทุกคนแล้วก็แบบเขาแยกสีจานมาเรียบร้อยนะถ้าเป็นสีขาวจะเป็นหมูถ้าแบบ
ใช่ อืม ใช่ เออ
สีเขียวจะเป็นเนื้อ
ใช่แต่ว่าคิวเยอะก็ไม่หวั่นเพราะว่าทำไมมือไวมาก
มือไหวมากสับสับให้แหลก
ก็คือทำเร็วมากคนนี้ก่อนละกันเส้นหมี่น้ำเนื้ออุ้ยเหมือนเนื้อเขาหมักมาแล้วอะมีนี่ด้วยมีตับมีตับ น้ำซุปเขาจะติดหวานเปรี้ยวเผ็ด
อร่อย
เนื้อเขามีรสชาติ
หวานหวานเนาะแล้วแบบเนื้อนุ่มอ่ะ คำเดียวเลย ลองนี่ดีกว่า หอมมากเค็มๆเพื่อนชอบแน่นอนนี่เหมือนไส้หมูนะเมื่อกี้เลย
นี่จัดไป
อูมามิ
อืมอืม
ดีเนาะ
ตัวมันแบบหอมมากมันไม่เหม็นหืนอ่ะ
มัน อืม
เหมือนแบบทอดใหม่
ต่อต้มยำเนี่ย20 บาทได้เส้นประมาณนี้
ๆเขาให้น้ำขลุกขลิกอยู่นะ
ใช่ไหม เส้นเล็กดี
อืมเส้นเล็กแนะนำมันเหนียวมันนุ่มน้ำที่แบบขลุกขลิกอ่ะเคลือบตัวเส้นคือแบบสุดยอด
ป้าเล็กจำไว้ I remember you นะคะไปงั้นเดี๋ยวไปกินก่อนเลยมะ โอ้โหเรากินกันไปเยอะมาก
2 4 6 8 10 12 13
ก็จะบอกว่าตอนเนี้ยคือคนเยอะมาก
ตอนแรกอะข้างๆตรงนี้ยังไม่มีแต่เนี่ยมาหมดแล้วเนี่ยคือก็คือกี่โมงละ10
เออ
โมงกว่า
ใช่รสชาติเขาก็โอเคนะเพราะว่าเขาทำมาแบบเข้มข้นแต่ว่าสำหรับเขาคือจะติดหวานไปนิดนึงเพราะว่าเขากินเค็ม
ใช่ ใช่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 เขากินเผ็ดก็คือต้องปรุงเพิ่มติดเปรี้ยวหน่อยอะไรน้ำส้มสายชูก็ใดๆก็คืออยากจะบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะทุกคนยังไงใครที่แวะเวียนมาจังหวัดอยุธยาก็สามารถแวะมาได้นะคะกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กขึ้นรถดีกว่าร้อนมากเลยเหงื่อแตกอะ
อืม ไปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปกินกุ้งกันมาถึงอยุธยาแล้วก็ต้องไปกินกุ้งสักหน่อยอันนี้ร้านนี้ราคาถูกมากเพราะว่าอยู่ที่ตลาดกลาง
ตลาดกลางไป
มาถึงร้านนี้กันบ้างนะคะเรียกว่าเป็นร้านแบบสวรรค์ของคนรักกุ้งเลยฟาร์มกุ้งทองซีฟู้ดนะคะร้านนี้อยู่ที่ตลาดกลางเนาะซึ่งร้านนี้จะบอกว่าราคาถูกมากเพราะว่าทำไม
กุ้งของเขาเนี่ยมาจากฟาร์มของตัวเองนะทุกคน
อ่า
อันเนี้ยทุกคนอลังการงานสร้างมาก อันเนี้ยโลละ1,200แต่ได้กุ้งแบบ
อืม ใหญ่และดูมันเขามาแบบจุกๆกุ้งไซส์เล็กก็ม
ไซส์เล็กประมาณนี้ก็ไม่เล็กนะพี่น้องครับโลละ550อันนี้อยากกินมากแล้วร้านแล้วแบบไปอ่านมาคนรีวิวเขาก็บอกเหมือนกันว่าอันเนี้ยต้องสั่งต้องกินมันอร่อย
ี ป่า ใช่แล้วก็มีนี่เธอมันใหญ่มากให้ทายว่าราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่
80 บาทเธอมันถูกมากคือใหญ่แบบใหญ่กว่ามือเขาอีกอะ
ใช่อยากจะอวยกุ้งอวยไม่หยุดเพราะว่าของโปรดหลายๆคนที่ติดตามน่าจะรู้ว่านี่ของโปรดเฟิร์นนะราคาดีด้วยได้กุ้งที่ปริมาณใหญ่เด้งกรุบสดหนัวเอือกตักข้าวเลยเริ่ม
อืม เอาข้าวผัดใช่ไหม
ข้าวผัดค่ะข้าวผัดปู ดูปูโอ้โห เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ข้นมากสอเลย
สอคือน้ำลายสอ
น้ำลายสอ ได้ค่ะ
งงวะกุ้งไปก่อนเลย
เขา จะตักมันเพื่อราดบนข้าวทุกคนค่ะ
อืม วิ
ใครไหวไปก่อนเลยฝั่งนี้ไม่ไหวแล้วโอ้โห้
โอ
ทุกคนมันไม่ไหวอะมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหว
อืมวิมันเยอะไม่แพ้กันเลยดูดิ
มันไม่ไหวแล้วอะ
คือแบบ อืม
เขาได้ละสอง
นี่สอง
แกแม่ของแกมันเยอะขนาดเนี้ย
สามยังมีสี่เค็มเยอะมากเรียกว่าข้าวฉ่ำไปด้วยมัน
จริง
เขาจะทำการ อุ้ยทำหน้าทำตาเขา
เฮ้ยมันไม่ไหวอะมันไม่ไหวจริงๆอะ
อืม
คือถามตรงนี้ว่าข้าวผัดรสชาติยังไงคือบอกไม่ถูกนะตอนนี้คือฟินไปด้วยมันกุ้ง
เพราะแบบเห็นว่ามันกุ้งคือแบบฉ่ำรวมไปกับข้าวเลยอะน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เด็ดมากมันถึงเครื่องมากอะครบรส
เปรี้ยวเค็มเผ็ด ไม่ค่อยหวานอันนี้ดีอันนี้ชอบ
ขอเนื้อหน่อยละกัน
โอ้โหพลอยชิ้นใหญ่มาก
นี่เขาย่างมาแบบสุกกำลังพอดีเลยนะเห็นว่ามันมีความแบบเด้งๆดึบๆหมดแล้วสองตัว
ลองอย่างอื่นบ้าง
ปลา
อือหือ
โอ้ยฉันชอบมากน้ำแบบนี้
กรอบมาก โอ้โหได้ยินเสียงปะเอ๋เนื้อปลา
นี่ให้ดูว่าเครื่องเขาคือแบบแน่นมาก
แต่ปลาคือกรอบนอกนุ่มในมาก
แต่ว่าแนะนำให้กินคู่กับน้ำยำเพราะว่าเขาทำมารสชาติแบบตัดกันพอดี
ใช่แนะนำให้กินคู่กับน้ำยำอันนี้เรื่องจริงผ่านจอ
กุ้งปะ
ทีมงานจับเวลาซิว่าคนจะแกะกุ้งตัวนี้ได้กี่วินาที
เอากุ้งในนี้ปะ
เอาหนึ่งสองสามไป เสร็จแล้วทุกคนกี่วิ
อุ้ยเขาก็นับพอดีเหมือนกันนะ
อุ้ยพัฒนา เก่งนะเนี่ย
โอ้ จีว่าเนื้อมันจะต่างกันหรือเปล่า
ขอบคุณบ้าเขาชอบกินกุ้งแบบ
จืดไหมนี่เดี๋ยวลองชิมน้ำต้มยำก่อน
เริ่ม ทำไมอ่ะ
กินคู่กันดีมากอันนี้แบบเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
คือเขารู้สึกว่ากุ้งตัวเล็กอะเด้งนุ่มกว่า
มันเต็มปากเต็มคำกว่า
ใช่แต่ถ้ากินมันอ่ะต้องตัวใหญ่
ครบเครื่องมากอะ
อืม
แนะนำต้องสั่งด้วยนะอันนี้ต้มยำกุ้งน้ำข้น
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
ครบรสมากคือกินแล้วแบบสดชื่นอะแบบสั่งมาหลายๆอย่างแล้วก็สั่งต้มยำมาด้วย
จริง
เราเขาลองนี่ดีกว่าหอยนางรมสุราษฎร์
โอ้ เข้มข้นแน่นอน I know you can do it สดไหม
มันฉ่ำมากสดนะ
สดใช่ไหม
แปลหน่อย
มันฉ่ำมากมันอะสดนะมีความเข้มข้นของตัวน้ำจิ้มใช่
อุ้ยเก่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนรู้ว่าจะพูดอะไร
ใช่ใช่ใช่อืม
มันสดแล้วมันก็ตัวใหญ่เวลากินเข้าไปคือมันเหมือนแบบน้ำชุ่มฉ่ำอยู่ในปากแล้วพอกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับหอมเจียว
หอมเจียว
มันเหมือนมันหอมคลุ้งอยู่ในปากเลยอ่ะ
คลุ้งเหรอ
มางั้นเดี๋ยวเราฟาดให้เรียบทั้งหมดบนโต๊ะนี้ละไม่น่ากินหมดอ่ะต้องให้ทีมงานเราช่วยละ
มาเริ่ม
มันอิ่มจุกจนแบบไม่ไหว
อยากจะล้นออกปากเอางี้ดีกว่าแต่ว่าอยากจะพูดถึงรวมๆนิดนึงว่ากุ้งเต็ม10ไม่มีหักกุ้งสด
อ๋อแต่ แล้วก็ราคาถูกมากเลยทุกคนถ้าแบบว่าใครมาแถวอยุธยาเนี่ยแนะนำว่าให้มากินกุ้ง
ชื่อร้านว่า
ฟาร์มกุ้งทองซีฟู้ดนะคะมากินกันได้อยู่ที่ตลาดกลางนะ
อาหารอย่างอื่นก็อร่อยนอกจากแบบกุ้งเผาอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนมาลองเนาะไปร้านที่4เริ่มเลยลุกสิ ขอนั่งตักกัน ไปค่ะ
ลุกค่ะ
แล้วร้านต่อไปนะคะที่เรากำลังจะไปในตอนนี้นะคะทุกคนเป็นร้านราเมงที่ขนาดคนญี่ปุ่นเนี่ยยังต้องแบบว่าตามหาเพื่อจะไปกินเลย
อืม จริงเหรอ
ใช่แล้วเราอ่ะจะเลือกสั่งเมนูเมนูหนึ่งซึ่งเป็นเมนูที่ขายแค่วันละ10ชามเท่านั้น
โอ้โหอยากรู้เลยว่าจะเป็นเมนูอะไรเหยียบไปเลยค่ะพี่เพราะว่าทำไมเครื่องเราแรงเพราะว่าเราเติมน้ำมัน Caltex Power Diesel Techron D
นอกจากเราจะเติมน้ำมันพรีเมียมแล้วนะคะเราควรเติมน้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมด้วยนะทุกคนเพราะว่า2 ตัวนี้เนี่ยเขาจะแยกปกป้องแยกส่วนกัน
อ่า
1 น้ำมัน Caltex Power Diesel Techron D นะคะเขาจะช่วยปกป้องระบบเชื้อเพลิงให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
และอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือน้ำมันเครื่อง Caltex Delo Sport นะเขาจะปกป้องทุกชิ้นส่วนอื่นๆที่เคลื่อนไหวในเครื่องยนต์เนี่ยให้มีความแบบสะอาดมากขึ้นเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีไอโซซินนะคะที่ช่วยให้หล่อลื่นและปกป้องเครื่องยนต์อย่างสมบูรณ์แบบนะคะเวลาทันทีที่แบบเราสตาร์ทเลย
บอกเลยนะว่าถ้าใช้คู่กันเนี่ยเหมือนเพิ่มพลังดูโอให้กับแบบรถดีเซลเลย
อืม
เรียกได้ว่าเป็น Caltex Power Diesel and Delo Sport Power Duo ของคนดีเซลอย่างแท้จริงเลยไปต่อเลยค่ะพี่ขา
ไปค่ะเหยียบแรงๆเลยค่ะหิวแล้วค่ะ
นี่นะคะร้านนี้บอกเลยถ้าไม่เด็ดจริงไม่พามานะจ๊ะกับร้านที่ชื่อว่าเล็กซังราเมง
เขาเป็นแบบว่าเชฟที่เป็นรุ่นบุกเบิกราเมงเลยนะ
คือก่อนหน้านี้เขาอะเคยแบบไปทำอยู่ร้านราเมงเคอิซึ่งเป็นแบบเจ้าแรกแบบในไทยเลยนะแล้วเขาก็ออกมาเปิดเป็นร้านของเขาเนี่ยถึง14ปีแล้วร้านเนี้ยก็คือเมนูที่แรมากเพราะว่าเขาอะมีจำกัดต่อวัน
ใช่ประมาณ 12-13 ชามต่อวันนี่จะให้ดูนะคะเมนูนี้ทงคัตสึราเมงใหญ่มากอะชามใหญ่มากๆ
ใช่ ดูหมูที่ให้มาเป็นหมูชาชูนะคะ3ชิ้นจุกๆ
คือน้ำซุปของเขาอะเป็นซุปกระดูกหมูที่เคี่ยวมาแบบข้นมากเนี่ย
ข้น ขอพูดถึงเกี๊ยวซ่านิดนึงเกี๊ยวซ่าที่นี่นะคะเขาจะใช้วิธีการเอาไปจี่กับกระทะซึ่งจะได้ความแบบกรอบๆแต่ยังมีความนุ่มอยู่นะคือจะเห็นเลยว่าแป้งบางมาก
อ่า อย่าดู เอาเลย หู
แป้งบางมาก หมูนี่คือเต็มคำนะข้างในมันจะมี texture ความเป็นผักอยู่กรึบๆนะกัดเข้าไปแล้วแบบนุ่มละมุนมาก
นี่เส้นราเมง
น้ำซุปแบบหอมมากน้ำซุปละมุนมาก
โทษนะ
อืม
สูตรเส้นแรงไปหน่อย
อืม
คือซุปเขาแบบเข้มข้น
ทุกคนใดๆคือน้ำซุปละมุนมากเส้นเขาเหมือนเส้นบะหมี่อะ
ดูดิคืออยากเล่านิดนึงที่เขาขายได้น้อยอะมันเป็นเพราะว่าเขาอะเคี่ยวน้ำซุปเองเคี่ยวออกมาได้ในแบบปริมาณจำกัดนะคะเพราะว่าเขาต้องใช้เวลาในการเคี่ยวด้วยแล้วเวลาเคี่ยวให้มันแบบเข้มข้นขนาดเนี้ย
แต่จริงๆใครมาก็อยากให้ลองสั่งเมนูเนี้ยคือน้ำซุปหอมมาก
ใช่ เราอะเข้ามาตั้งแต่เปิดร้านใช่ปะก็คือลูกค้าเข้ามาเต็มร้านเลยนะ
อืม นี่เดี๋ยวชิมหมูดีกว่า อืม อืม หมูชาชู นุ่มแบบละลายในปากเลยอะ หมูนุ่มมาก
เนื้อเขานุ่มมากแต่ว่าตรงมันอะมันมีความเป็นแบบมันกรึบๆอะ
กรึบๆเหรอ
อืม
ใครลองกินเกี๊ยวซ่าดิอร่อยนะ
อืม แป้งบางมาก
ใช่ไหม
มีการหั่นผักให้แบบไม่ได้ละเอียดเกิน
อืม texture กรุบกรุบ อืมอร่อยกรุงเทพไม่มีนะจ๊ะใครอยากกินต้องมาไปกินกันเลยไหม
กินเลย บอกเลยว่าอิ่มมากแต่เมื่อกี้ไปอ่านเมนูในสมุดเขาเขาเขียนว่าเป็นเมนูบะหมี่ซุปกระดูกหมูที่เราบอกว่าเอ้ยทำไมเส้นราเมงมันคล้ายๆบะหมี่
มันเป็นเส้นกลางๆไม่ได้นุ่มแล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปเนาะใดๆหมูชาชูกับน้ำซุปอะอันเนี้ยคือให้เลย10
ใช่ เพราะว่าน้ำซุปเขาก็เคี่ยวมาอย่างดีแล้วแบบว่าเขาให้เยอะมากชามนึงคือแบบแบ่งกันกินได้เลย
ใช่ ถูกต้องมาเลย4 โมง4 โมงคือมาเลย standby ไม่งั้นเดี๋ยวอดกินนะ
ใช่แต่แนะนำว่าสั่งจองก่อนถ้าใครอยากกินเมนูเดียวกับเรา
อย่างที่เขาเคยบอกไปว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบว่าคนญี่ปุ่นต้องมาตามหาเลยนะเคยมีนักชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาเหมือนเป็นแบบนักกินนะชิลแล้วเขาก็แล้วเขาก็มากินแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยมากเลยเขาก็เลยลงแบบไปเขียนแชร์ว่อนเน็ตใครหลายๆคนเนี่ยต้องแบบมาตำ
คล้ายๆเรานั่นแหละแบบรีวิวอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ อ่ะก็เดี๋ยวเราไปร้านสุดท้ายร้านต่อไปกันบอกเลยว่าร้านนี้ความพิเศษคือเขาไม่มีเมนู
ไม่มีเมนู
อยากสั่งอะไรก็สั่ง
ป้าย
มาถึงแล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่าร้านนี้
มีฉายามีที่มาที่ไปนั่นก็คือ
ใช่แต่ว่าชื่อร้านเขาว่าชื่อว่าร้านข้าวต้มเจดีนะแต่ว่าเขามีที่มาที่ไปอย่างที่เพื่อนพูดเมื่อกี้ก็คือข้าวต้มปากหมา
เพราะว่าเฮียเจ้าของร้านนะคะเขาชอบต่อปากต่อคำกับแบบลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้รู้สึกเหมือนคุยสนุกสนานแบบเฮฮาอะไรเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้จะลองต่อปากกับเฮียดูนะคะก็ส่งพลอยเข้าประกวดค่ะ
อ่า โอ้ยส่งเขาเขาน่าจะแพ้
เฮียค่ะ สั่งอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
มีเมนูแนะนำไหมคะ
วันนี้เราก็มีปูผัดพริกกระเทียมหอยลายผัดพริกเผากุ้ยช่ายขาวผัดเต้าหู้ต้มยำหัวปลาเก๋า
อ่า
เอาสี่เมนูแรกก็ได้
สี่เมนูแรกนะครับ
สี่เมนูแรกขอแบบ
สี่เมนูเลยค่ะ
ปัวปัวปังปังค่ะ
ได้ครับ
ขอจะร้านที่ห้ามสั่งไข่เจียวป่ะ
ใช่ไข่เจียวห้ามสั่ง
ไข่ดาวได้ไหมคะ
ได้
อ้าวงง
แล้วถ้าไข่เจียวหมูสับได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ประเภทที่ทำแล้วใช้เวลาเยอะไม่เอา
อ่
ไม่เอา
เพราะว่า
า
ออมเล็ตได้ไหมคะ
ปกติมันรอนานใช่
โอเคโอเคโอเคพอแล้วค่ะเอาเท่านี้ค่ะสี่อย่างแรกนะคะ
ได้ ครับ
โอเคค่
ขอบคุณค่
ไข่เจียวห้ามไข่ตุ๋นห้ามไข่ดาวได้ไข่น้ำ
ไข่น้ำได้
เอาไข่น้ำได้
ไข่น้ำได้
มาแล้วจ้าทุกคน อันนี้เดี๋ยวขอแนะนำก่อนเลยมันช่างน่ากินซะเหลือเกิน
ได้เลย
เป็นปูผัดพริกกระเทียมนะทุกคน อันนี้จะเป็นกันเชียงปูนะ ซึ่งมันใหญ่มาก นี่คือหนึ่งกันเชียง โอ้โห ผัดกุ้ยช่ายขาวเต้าหู้ดำ เต้าหู้ดำอ่ะมันจะไม่มีกลิ่น แบบว่าคนที่ไม่ชอบกินเต้าหู้อ่ะก็กินได้
มาโซนน้ำซุปบ้างชีวิตติดน้ำซุปเหลือเกินนะคะ
ไม่
อันนี้เป็นต้มยำหัวปลาเก๋านะคะทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะหอยลายผัดพริกเผา
ตัวใหญ่อยู่นะ
หอยนี่คือง้างมาแบบพร้อมทานเลย
มาฉันไปละหนึ่ง
ไปก่อนเลย
นี่ปูเน้นๆ
ปูเน้น
เนื้อปูเขาหวานมาก
ๆได้
เฮ้ยจริงๆมันเหมาะกับการกินแบบกับข้าวมากอะหอมกลิ่นกระเทียมหอมกลิ่นพริกแบบมันเข้าเนื้อมาก แต่ใดๆคือเนื้อปูดีมาก นั่นทำเป็นตาโต
มันมีรสแบบหวานๆเค็มๆน่ะ
คือผัดมาแบบไม่ได้แห้งเกินอะมันมีความฉ่ำอยู่
เพราะเนื้อปูคือไม่ยุ่ยไม่ยุ่ยเลยอ่ะ
เห็นพริกเยอะขนาดนี้มันกำลังเผ็ดกำลังพอดีอะ
คือเอาเป็นว่าถ้ากินโดนพริกอ่ะอาจจะมีรู้สึกเผ็ดเผ็ดอ่อนๆแต่ถ้าสมมุติว่ากิน
ใช่แต่ถ้ากินโดนเนื้อปูอะ
หวานแน่นอน
หมูกรอบพริกกระเทียม
ปูหวานมาก
หมูกรอบ
โอ้ยสวรรค์น่ะสดน้ำซุปร้อน
อุ้ยข้าวต้มมันไม่กินใบเตย
ๆ
ไม่รู้
หนังเนื้อหมูสับ
ไม่รู้อะ support ใช่ใช่ใช่ถูกถูกถูก
หอยลายพริก
นี่หอยนะคะ
2 3 4 5 8 3 4
กัดเข้าไปคือเขาอมแบบชุ่มน้ำมากแล้วคือมันมี texture แบบหนึบหนึบหนับๆเหมือนแบบความจริงหอยเขาสดนะแล้วแบบน้ำตรงเนี้ยคือเข้มข้นมากเมื่อกี้แอบตักมาราดกินกับข้าวต้มคือซดเข้าไปอ่ะเป็นอีก
เข้าเนื้อ
feel หนึ่งเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวเขาลองกุ้ยช่ายขาวบ้าง
ไม่ใช่ค่ะ
กุ้ยช่ายขาวแทบจะไม่มีกลิ่นเลย
ดูแบบกินเมนูนี้ก็คือร้องเพลงจีนได้เลยอ่ะ
สายจีน
ดูแบบจีนๆเลยอ่ะนิ้งเฮา นงฮู
ไม่ใช่อะไม่ใช่เพลงนี้เดี๋ยวลองเต้าหู้ดำ
ไปฮะ
เหมือนลูกชิ้นเลยแทบจะไม่มีกลิ่นเต้าหู้เลยอะแล้วเนื้อแน่นมากเหมือนเราเคี้ยว texture ของลูกชิ้นอยู่
ดูแบบเป็นเชงเชงดูแบบอาม่าอากงชอบอ่ะ
เป็นจีน
นี่เรามากินต้มยำปลาเก๋ากันดีกว่า ทุกคนเป็นน้ำซุปที่มีรสชาติความหวานของปลาแต่คือไม่เผ็ดนะสดคล่องคอ อันนี้เปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวนำ
ออกแบบเปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวนำเป็นแบบว่าน้ำใสอะเวลากินกับข้าวต้มอะอาหารมันจะต้องรสจัดนิดนึงแบบว่าต้องมีรสชาติให้มันกินกับข้าวต้มได้
ใช่ ถูกต้องฝากไว้ด้วยกับร้านที่ชื่อว่า
ข้าวต้มเจดีนะคะทุกคนก็มาทานกันได้เพราะว่าร้านนี้คนอยุธยาเขาชอบมากินกันแล้วก็ดังมากคนกรุงเทพยังมากิน
นี่เราคนกรุงเทพเข้าเมืองมากินโดยเฉพาะเลยนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนตะลุยกินกันมาถึง 5 ร้านนะคะ ทุกคนอยากจะบอกเลยว่าดีงามพระราม 8 ทุกร้านแน่นอนนะคะ
อ่าถูกต้อง
แล้วเห็นว่าเราสองคนเนี่ยกินจัดหนักจัดเต็มอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราเติมน้ำมัน Caltex Power Diesel Techron D นะคะ บอกเลยว่าเงินเหลือๆ เพราะว่าประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็วิ่งทางไกลถึงกว่า 6.31% เลยทีเดียว
และนอกจากนี้นะคะยังใช้น้ำมันเครื่อง Caltex Delo Sport นะคะที่ช่วยปกป้องเครื่องยนต์ของเรานะคะตลอดการเดินทางเลยให้เราเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพบอกเลยว่าทริปนี้นะคะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยมีวันหยุดอยากไปเที่ยว one day trip อะไรอย่างนี้ก็สามารถตามเรามาได้ที่อยุธยานะคะทุกคน
ค่ะ ดีเยี่ยมทุกร้านสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
Sound. Sound right, boy. Sound.